สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Sky Castle ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMORPG เนาะ ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอยู่บนสโตร์ไทยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทย มีเสียงภาคไทยด้วยนะครับ เป็นเกม MMO ที่ภาพสวยน่ารักนะครับ แล้วก็เล่นง่ายมากๆนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดตามนี้นะครับ ก็เลือกเข้าเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ของผมเนี่ยจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่2นะครับผมอ่ะกดเข้าสู่เกมไปดีกว่านะครับผม ใครที่ไม่ชอบเกมแนว MMO นะครับ ข้ามเกมนี้ไปได้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ ก็ตัวละครนี้ผมได้เลือกเล่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกดบวกเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีสายอาชีพให้เลือกตามนี้ครับ ทั้งหมด4สายอาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะมีอาชีพแรกก็จะเป็นนักบวชนั่นเองนะครับผมนี่ตามนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นมือธนูนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ผมเลือกเล่นไว้นะครับผม ต่อไปเป็นนักรบนะครับนี่ ตามนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือนักเวทนะครับผม ตัวเกมก็จะมีการล็อกในส่วนของเพศไว้นะครับ ก็เลือกเอาเนาะว่าชอบเล่นสายอาชีพไหนนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดตั้งชื่อตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดสร้างตัวละครเข้าไปจบแค่นี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมนะครับ โอเค กดเข้าสู่เกมไปเลย นี่ <coughs> โอเค มาแล้วครับนี่ อ่ะกดรับไปครับ คือตอนที่เราแบบว่า เราไม่ได้แบบเข้ามาแบบตอนล็อกอินเข้ามาไม่ได้ออนไลน์เข้ามาเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะแบบว่ามีการได้รับ EXP เกิดขึ้นด้วยนะครับผมตอนที่เราออฟไลน์อยู่ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือข้างในเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คนก็ถือว่าเข้ามาเล่นเยอะเหมือนกันนะ คือมันเป็นเกมที่แบบไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับ กดรับ quest ก็ด้านซ้ายของจอตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งรับ quest อัตโนมัตินะครับ แล้วก็โจมตีอัตโนมัติต่างๆนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อตอนที่เราเข้ามาข้างในตัวเกมเนี่ยนะครับ ผมก็ มันจะมีให้เราปรับ setting ตรงนี้นะครับ ผมกดเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็กดบวกตรงนี้ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงกดบวกตรงนี้ครับ นี่มันจะอยู่ในนี้นะครับเนี่ยการตั้งค่ากดเข้ามานะครับผมแล้วก็มาปรับการตั้งค่าภาพนะครับให้เกมเนี่ยภาพมันสวยขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยแล้วก็ปรับเอาได้เลยนะครับผมตามนี้ตอนนี้ผมปรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยจะล็อกอินบัญชีอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ VIP ที่ผมกดรับไว้รู้สึกจะหมดอายุแล้วนะครับผมก็ไม่ต่ออายุละนะครับ
สิทธิพิเศษ VIP หมดเขตแล้ว ต่ออายุเปิดสิทธิพิเศษจำนวนมาก
เพราะว่าถ้าเกิดต่ออายุเราต้องเสียตังค์ถูกปะ <laughs> นะครับผมแล้วก็มีโฆษณาขายของต่างๆนะครับแพ็คเติมเงินอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้ผมรับได้ปะเนี่ยรับไม่ได้นี่หว่า นะครับผมสำหรับสายเติมทั้งหลายก็ลองเข้ามาดูนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะตัวเกมมันซูมเข้าซูมออกได้นะครับผมเนี่ยแล้วก็มุมกล้องนะครับก็หมุนได้นะอิสระทีเดียวนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวกดรับ quest ไปเลยนะครับผมไป ชึบ
เจ้าก็คืออัศวินมังกรในข่าวลือใช่ไหม
นี่ให้แม้มีเสียงภาคภาษาไทยด้วยนะครับผม
ช่วงนี้ดูมี
ยินดีต้อนรับกลับมา
ชึบกดรับ quest ไปเลยนะครับ ก็เลเวลขึ้นค่อนข้างไวนะครับผมไม่ได้แบบว่า
Rescue รับให้ข้านะ
ใช้เวลาเก็บเวลได้นานอะไรมากมายนะครับผม
หากมีความต้องการอื่นใดก็มาหาข้าเถอะ
ตัวเกมจะมีระบบแต่งงานด้วยนะครับ เนี่ย บอร์ดแต่งงานครับกดเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปแต่งงานได้แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอันนี้เนี่ยเราจะต้องไปแต่งงานกับเขาอะไรกับคนไหนยังไงบ้างนะครับก็ลองศึกษาดูนะเพราะว่าผมไม่ได้มาแต่งงานนะครับอันนี้
อัศวินมังกร ขอให้เจ้าได้พบคู่วาสนาของเจ้าโดยเร็ว
โอเคไปเลยครับนี่ เนี่ยรับ quest ไปเรื่อยครับผม มันก็จะมี quest ให้เราแบบว่าไปจัดการกับ
อะไร เข้าไปแล้ว
monster บ้าง
อะไรกันเนี่ย
คุยกับ NPC บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
ข้าช้าไปอีกก้าวแล้ว ในที่สุดเจ้าก็กลับมา
นี่ ปึ๊บ
มีเรื่องแย่แล้ว
โอเค นี่ฮะ
เบรุต
กดเข้าไปดูครับผม
เบรุตหายไปแล้ว
อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่ะโอเคครับเป็น quest นะครับผมอ่ะจัดไปฮะก็ทำตามที่ quest ตัวเกมสั่งมาเลยนะครับ นี่ จะมีแบบว่าให้เราไปล่าบอสนะครับหาของได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนี้ชิวๆมาก เรียบร้อยครับไปด่านถัดไปได้เลยนะครับอันนี้แต่ว่าผมจะไม่ไปนะครับผม ให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ เนี่ยแล้วก็จะมีด่าน EXP นะครับคือด่านนี้เนี่ยจะให้เราแบบว่าไปท้ารบแล้วก็ได้ EXP มาค่อนข้างง่ายมากแล้วก็ได้แบบเยอะมากด้วยนะครับผมเลเวลนี่แบบอัพกระจุยกระจายเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด่านรายวันนะครับ
เกมนี้เล่นยังไงนะหรอ quest
นี่ quest ต่างๆนะครับให้เราเข้ามาทำนะครับผมเนี่ยฮะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เนี่ยอันนี้จะเป็นการล่าสมบัตินะครับซึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นบอสที่มันจะเกิดตลอดเนี่ยของรางวัลที่เราจะได้นะครับก็มีตามนี้นะครับผม
ด่านตีบอสจับสัตว์เลี้ยง
อันนี้จะเป็นเลเวล120นะครับยิ่งเลเวลสูงนะครับก็จะยิ่งได้แบบของรางวัลที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวรอให้มันแบบว่า refresh ก่อนนะครับพอมัน refresh ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะสามารถที่จะกดเข้าไปได้ตัวเกมมันจะมีการเตือนเขาว่าบอสเกิดแล้วนะครับก็กดรีบๆกดเข้าไปนะครับคือมันจะมีแบ่งเลยนะใครที่แบบเป็นคนแบบว่าฆ่าได้อันดับสูงสุดเนี่ยนะครับก็จะได้รับการสิทธิ์การฆ่าไปนะครับส่วนคนอื่นๆก็จะได้รับสิทธิ์แค่เข้ามาร่วมเท่านั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูกันนะครับเนี่ยเมนูตัวเกมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนตรงนี้ครับอาวุธเทพนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาตีบวกได้นะครับผมเนี่ยตีบวกได้เลยนะครับตีบวก10 ครั้งจัดไปนะครับผมนี่มีการทะลุได้ด้วยนะครับก็คือเนี่ยของตรงนี้ที่เราได้มาเนี่ยเอาไว้มาตีบวกอาวุธเทพตรงนี้เนี่ยเราก็ได้จากการแบบว่า เนี่ยครับในกระเป๋าของเรานะเดี๋ยวก่อนกดหากระเป๋าก่อนนะครับตรงไหนวะ กระเป๋าเป้นี่ไงนะครับกดเข้ามาดูนะครับเราสามารถที่จะทำการแยกนะครับอาวุธที่เราไม่ได้ใช้ได้นะครับแล้วก็เอามาเป็นตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปทำการแบบอัปเกรดอาวุธเทพได้นะครับเนี่ยกดแยกได้เลยนะครับว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะนะครับประมาณนั้น นะแล้วก็มีเนี่ยไดอารี่นะครับก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูครับนี่ครับรับรางวัลความสำเร็จได้นะครับผมนี่กดรับไปเลย นะประมาณนี้นะครับอัพเลเวลได้นะครับผม ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้กูรูฝึกมังกรนะครับกดเข้ามาดูนะครับนี่มังกรตัวนี้เนี่ยยังตัวเล็กอยู่นะครับนะตอนนี้แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเวลาเราอัพขั้นไปเรื่อยเนี่ยเราสามารถที่จะอัพให้มังกรนั้น สามารถพ่นไฟได้นะครับเนี่ยขั้น11มันจะพ่นไฟได้นะครับก็อัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ในหินตรงนี้ก็ค่อยๆหาไปนะครับผม มี skill ด้วยนะ นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับโอเค กดนี่เห็นไหมฮะสัตว์เลี้ยงนะครับรับทันทีเลยตัวนี้นี่แล้วก็กดออกรบไปเลยนะครับผมแล้วก็พักตัวนี้ไปนะสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะออกมานะครับเนี่ยมันจะมีให้เราฟักไข่อยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยตามระยะเวลานะครับผม สัตว์เลี้ยงก็จะมีหลายแบบนี่เห็นไหมได้มาแล้วครับตัวนี้อยู่ด้านใต้ของเรานี่เองนะครับนี่ หน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นสัตว์ขี่ครับผมนี่สัตว์ขี่ก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ นี่ฮะเห็นไหม ตามนี้เลย นี่มีหมีแพนด้าด้วยนะครับ นี่ นกแก้วแมวน้ำ <laughs> คืออะไรวะ <laughs> นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวผมพากดเข้าไปดูนะครับ นี่มันมาเตือนแล้วไงว่าให้เราเข้ามาจัดการกับบอสนะอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยอันดับที่1นะครับเขาจะแบบว่า ได้สิทธิ์ในการฆ่าไปนะครับมันจะมีบอกอยู่เนี่ยผู้เล่นอันดับที่1นะครับ damage สูงสุดนะครับจะได้รางวัลฆ่าไปนะครับส่วนผู้เล่นอื่นที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเข้าร่วมเท่านั้นเองนะครับผมเหมือนอย่างตัวผมเนี่ยอยู่อันดับ50อย่างเงี้ยก็จะได้รับรางวัลในส่วนของการเข้าร่วมนะครับก็จะมีรางวัลมาให้เหมือนกันนะครับผมรอดูนะฮะหลังจากที่ฆ่าบอสเสร็จนะครับ โอเค คนมาลุมเยอะครับบอสก็จะตายแป๊บเดียวนะฮะ นี่เรียบร้อยครับผมนี่ครับรางวัลที่เราได้ เห็นไหม นี่ประมาณนี้ครับผม ถ้าของไหนที่เราสามารถสวมใส่ได้นะครับมันก็จะขึ้นมาเตือนให้กับเราเนี่ยเข้ามาจัดการบอสแล้วครับเลเวลก็อัพกระจุยกระจายเลยนะครับต่อมาเรามาดูนี่ในส่วนของการหลอมนะครับเราก็สามารถจะแบบทำการตีบวกทั้งหมดหรือว่าตีบวกครั้งเดียวได้เนี่ยตีบวกทั้งหมดไปเลยนี่ครับเห็นไหมฮะมันก็จะตีบวกให้แล้วเรียบร้อยนะครับคือการตีบวกจะต้องใช้เงินใช้ของด้วยนะครับผม ตอนนี้คือหมดแล้วนะครับตีบวกไม่ได้แล้วก็ยังมีในส่วนของการอัพดาวนะครับการเวทการสกัดการมณีอะไรพวกนี้นะครับก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับเลเวล118เนี่ยคิดว่าเยอะเนาะจริงๆแล้วยังไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันขึ้นแบบรวดเร็วมากนะสำหรับตัวเกมแล้วก็มีเนี่ยฮะฝึกฝนนะครับ skill อะไรต่างๆนะครับมีการเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของผมเองนะครับ ประมาณนี้แหละนะตัวเกมนะครับในส่วนอื่นๆก็เป็นเมนูที่มีการแจ้งเตือนนะครับมีร้านขายของนะครับมีตลาดนะครับเราสามารถที่จะทำการฝากขายของได้เนี่ยของที่เราได้มาเนี่ยกดเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดวางขายเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมเห็นไหม เนี่ยกดวางขายไปนะครับก็จะมีคนมาซื้อหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับผมตลาดก็จะมีคนขายอยู่เรื่อยๆนะครับอุปกรณ์อะไรต่างๆเราก็มาหาจากตรงนี้ได้นะครับประมาณนี้เนาะ นะโอเคทีนี้ก็กดนะรับเลเวลไปนะครับเก็บเลเวลไปเลยฮะ ตอนนี้เราต้องทำการอะไร โอเค จัดไปนี่ไงอัพเลเวลไปฮะ ท้าลบตรงนี้ครับผม คือตอนนี้เลเวลผมไม่พอแล้วนะครับต้อง120เนาะถึงจะสามารถที่จะแบบทำการแบบว่ารับ quest หลักได้นะครับดังนั้นก็ต้องทำ quest รองอื่นๆไปก่อนนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเข้ามาทำ quest รองนะครับ โอเคเรียบร้อยมาด่านถัดไปนิดนึงนะใกล้จะอัพแล้วใกล้จะอัพเป็น120ละ นี่ จัดไปฮะคือมันเป็นเกมที่แบบเล่นค่อนข้างง่ายมากๆนะครับไม่ได้แบบสลับซับซ้อนแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับผม <coughs> เฮ้ยตัวนี้เริ่มแบบแข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ย จัดไปฮะ ตูม โอเคเหลือแค่ขีดเดียว เรียบร้อย ไอหินเมื่อกี้ที่เราได้มาแล้วก็เอาไปอัพในส่วนของมังกรได้นะครับอัพขั้นนั่นเองนะฮะ เนี่ย อันนี้บอกว่าใช่นะครับเนี่ยอัพไปเลยครับเนี่ยขั้น4แล้วตอนนี้ขั้น5นะครับเนี่ยอัพไปเห็นไหมฮะ ขั้น6แล้วครับเดี๋ยวขั้น11เนี่ยมันก็จะพ่นไฟได้นะครับเนี่ยตรงนี้ครับ นี่ฮะแล้วก็จะพุ่งสูงขึ้นไปเป็นมังกรวัยรุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับผม ค่อยๆอัพไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อด่าน EXP นะครับไปล่าบอสนะครับก็จะสามารถที่จะแบบเพิ่ม EXP ให้เป็น120ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะมี quest ปีกมาด้วยนะครับเนี่ยจะมีปีกให้เราใส่ด้วยนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้รับตอน ช่วงเลเวลเท่าไหร่นะครับในส่วนของปีกนะ ไปไหนต่อดีวะ เนี่ยอ่ะมาดูตรงนี้ครับ เมนูตรงนี้ฮะ กดเข้าไปครับกดรับนะอะไรแดงๆลองเข้าไปกดตรวจสอบดูนะครับเผื่อมันมีอะไรมาแจกเนี่ยอย่างเงี้ย รางวัลออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับผม กดคลิกรับโอเคเรียบร้อยนะฮะก็จะมีของแจกประมาณนี้อยู่นะครับผม โอเคมีรางวัลเปิดเซิร์ฟอะไรพวกนี้นะครับอย่าลืมเข้ามารับ นะ คืนกำไร ซื้อได้ที่ไหนเนี่ยซื้อได้ด้วยเหรอ อ๋อซื้อได้ด้วยนะเนี่ย นะครับ ประมาณนี้ก็ตัวเกมนะครับคร่าวๆนะครับที่ผมมาแนะนำเนาะใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับคือตัวเกมมันเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้กดเข้ามาดูได้นะครับก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับมีชุดแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ลองใส่ด้วยนะครับผมเนี่ยแฟชั่นตรงนี้ครับผมเนี่ยชุดแฟชั่น นี่ฮะ สำหรับสายแฟชั่นทั้งหลายนะครับก็ลองเข้ามาตรวจสอบดูนะครับผมประมาณนี้นะครับ เนาะนี่ดูดิเห็นไหมฮะ นะครับ ก็น่ารักดีนะครับผมประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะ ใครที่สนใจก็โหลดได้เลยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ลองเล่นลองศึกษาดูนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะครับผม เอาล่ะไปละคลิปนี้ยังไงก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกคนจ้า